เราจะดู
มันลื่นอะไม่เห็นมีใครแก้เลย
โอ้ เตามันลื่นละ
อันนี้คือน้ำที่เปิดจากกล่องยังไม่ได้ผ่านเครื่องกรองยังไม่ผ่านผ่าน่
ใช
บ้าน
เขาเรียกว่าเป็นน้ำประปา
ใช่ครับ
น้ำตรง
ใช่เราไม่อยากแบบว่าถ้าดื่มได้ก็ดีแต่ว่าขอซักผ้าให้มันขาวได้ไหม
ใช่
อื
ปัญหาคือว่าเราซักผ้าขาวไม่ได้
ม
ใช
มีมีมี่ผ้าขาวไม่ได้แล้วก็ คือจริงๆอ่ะ
แถวหนองคายระบบน้ำประปาไม่ค่อยดี
ถ้าบ่อเนี่ยเอาน้ำตรงมาสูบน้ำก็เครื่องสูบน้ำก็อยู่ในแม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะแล้วก็สูบมาผ่าน โรงกรองผ่ามาทางภาคมาเข้าประปาของท่าบ่อ แต่มันก็ไม่โอเคแล้วก็ พื้นที่ของประปาท่าบ่อก็อยู่ติดกับ ที่ ที่จอดรถเก็บขยะ
ครับ
ครับ
ตรงกอง
ใช่ อะไรแบบนี้ครับมันก็เลย
งั้นเอาอย่างนี้เราไปพูดคุยกันอยู่วัดอมรดีดีไหมครับ
พรรคประชาชนมีนโยบายอีกหลายอย่างครับอย่างเช่นอนามัยเนาะยกระดับรพสตนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็มี นะครับก็คืออบจเนี่ยช่วยใส่เงินอุดหนุนลงไปให้ นะครับอย่างน้ำประปาจริงๆเนี่ยอยู่กับเทศบาลอยู่กับอบตนะครับแต่ว่าอบจเนี่ยสามารถที่จะใส่เงินอุดหนุนลงไปได้ช่วยสนับสนุนได้ ก็วันนี้มีท่านนายกอยู่ด้วย นะครับก็ยินดีที่วันนี้มาพบกันทุกภาคส่วนนะครับมีอะไรก็ฝากมาได้เลย
ไม่มีค่าบริการไม่มีอะไรให้เลยค่ะ เพราะว่าลงไปลงไปทำงานเนาะทุกหน่วยทุกจุด จะต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะค่าอยู่ค่ากินค่าบริการอย่างเงี้ยนะ ขอให้พิจารณาตรงนี้ด้วยนะคะ
ใน สาเป็นอาชีพความหมายก็คือจริงๆผู้เฒ่าแม่แก่ที่อยู่ในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ต้องการการดูแลนะครับเราก็จะมีโครงการให้อบจเนี่ยเปิดหลักสูตร อย่างเช่นเอาอสมที่เป็นอาสาเนี่ยครับไปเข้าอบรม ให้เป็น caregiver ก็คือเป็นคนที่ดูแลผู้สูงอายุตามบ้านถ้าผ่านการอบรมแล้วเนี่ยอบจก็จะใส่งบประมาณสนับสนุนลงไปก็คือเปลี่ยนจากอาสาเป็นอาชีพเราก็ดูแลผู้สูงอายุได้อีก
ความสะอาดภายใน ชุมชนนะ อาจจะเรื่องขยะนะจุดจุดที่รถ รับขยะเอาไปทิ้งแล้วมาจอดเนี่ยมันก็อยู่ใกล้กับ มันอยู่ติดกันเลยกับกับประปาท่าบ่อ ซึ่งถามว่ามันสมเหตุสมผลไหมผมผมมองว่ามันก็คงไม่สมเหตุสมผลหรอกที่รถขยะเนี่ยเอาขยะมาทิ้งแล้วก็มาจอดอยู่ตรงนั้น เชื้อโรคความสะอาด สุขอนามัยกลิ่น ก็ครบรสชาตินะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย มันผมว่ามันสามารถจัดการได้ย้ายไปจอดตรงจุดอื่นหรืออะไรตรงอื่นที่มัน สะดวกสบาย
มีเปอร์เซ็นต์แบบว่าการผลิตน้ำประปาสมควรพอ ก็ใช้เพียงพอ ตอนนี้น้ำประปาภูป้าเนี่ยคือว่าเขาเดินท่อมันมาถึงโรงพยาบาลหน้าบ่อแล้ว แล้วก็จะเดินท่อต่อไปที่ปากโค
เอาเรื่องนี้ กระดุมเม็ดแรกมันต้องได้ก่อนคือมีแบบก่อสร้างที่เป็นปัจจุบันถูกไหม ตัวเทศบาลเนี่ย ก็ขออนุมัติแบบให้สภา เป็นระบบเป็นปัจจุบันทันสมัยครบวงจร ครอบคลุมทั้งระบบ เพื่อเป็นกระดุมเม็ดแรกผิดก่อน สภาก็เห็น ส่วนเหตุผลเพื่อให้ความเป็นธรรม ก็ไปขอดูรายงานการประชุม อ่าพอดีวันนี้หัวหน้าเท้งมาก็เลยจะได้เผื่อได้นำสามความทุกข์ร้อนเนี่ย มาเผื่อช่วยผลักดัน มีแบบก่อสร้าง ก็ใช้ระบบแบบนี้แต่ว่ามันแค่ต้องให้คนมามีคนมา คือเงินสะสมมันต้อง คือกฎหมายท้องถิ่นมันเพื่อสภาเนี่ยมันจะต้องไปเป็นโซน
เราทำตรงไหนก่อนหนึ่งสองสามสี่เนาะมันมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องรองบประมาณมาอย่าง ผมเชื่อผมเชื่อแบบ
เอ่อ
อันไหนที่ทำอันไหนที่ทำได้ง่ายอ่ะ
ผมสรุปผม อ่ะอันนี้อันนี้คือชุดความคิด ประเด็นคือ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ